โยมาอยู่กันในเกม Rogue Company กันอีกแล้วนะครับผม โอเคครับผมวันนี้ก็จะมาเล่นกันในโหมด Strike Out แล้วกันนะครับผมแล้วก็จะมาเล่นกับตัวนี้แล้วกันนะครับผมตัวที่มีชื่อว่าดิมานะครับไม่ได้เล่นมานานละ ตัวโยนระเบิดของเรานะครับผมตัวที่ยิงระเบิดได้นะครับมันจะมีปืนระเบิดอยู่เห็นปะปืนที่มันถือเนี่ยเป็น ability นะครับหรือว่าความสามารถนะครับที่มีชื่อว่า Merc Launcher นะครับผมก็คือเมื่อเรายิงระเบิดไปนะครับผมมันก็จะระเบิดแล้วก็มันจะมี cooldown อยู่นี่นะครับ cooldown เจ็ดสิบห้า วินาทีเลยนะครับต่อระเบิดต่อการใช้หนึ่งครั้งนะครับผมแล้วก็ passive ของมันนะครับเมื่อเรายิงระเบิดเนี่ยระเบิดตรงนี้มันจะเป็นเป็นลูกระเบิดไปนะครับเมื่อลูกระเบิดไปโดนฝั่งตรงข้ามนะครับศัตรูมันจะเปิดเผยนะครับผมศัตรูที่เรายิงระเบิดไปโดนนะครับเปิดเผยเป้าหมายนะครับผมนิดหน่อยระยะเวลานิดหน่อยเดี๋ยวไปเจอกันในเกมเลยตัวนี้ถือว่าเล่นดีเหมือนกันนะครับผมเจอกันในเกมครับผมจัดไปมาอยู่ในเกมเรียบร้อยครับผมอยู่กันในด่าน Glacier Arctic Ocean นะครับผมโอเคระเบิดนี่นะครับเห็นป่ะ ability เนี่ยที่แต่อยู่ด้านล่างอ่ะแรงนะครับผมไม่ใช่ว่าไม่แรงนะครับโอเคจัดไป เอ เค แล้วกัน เอ เค มังกรครับผมถ้าถ้ามันยืนกันอยู่สี่ตัวแล้วระเบิดแบบไปตกหน้ามันสี่ตัวนะครับโอ้โหตายหมดนะครับยิ่งคนเยอะยิ่งโหดนะครับมันมันแรงอ่ะบอกตรงโอเคมาครับลุยมาอุ้ยโอ้โหปิงโอ้โหดูดิปิงจัดครับผมผมยิงหยอดไปนู่นเลยโอเคยิงหยอดไปก่อนนะผมเห็นคนเยอะได้สักตัวปะเอ้ยสองครับผมเห็นปะเปิดเผยตัวด้วยโอ้โหไม่ใช่แค่ตัวเดียว <laughs> อุ้ยอุ้ยไอ้เหี้ยยิงดิโอ้โหเพื่อนไม่ยิงครับผมตายฟรีแล้วเมื่อกี้โอเคนี่ครับผมระเบิดมัน cooldown เจ็ดสิบห้าวิแล้วนะนาทีกว่าครับผมถือว่าค่อนข้างนานนะครับแต่ว่าไม่ได้นานขนาดนั้นโอเคเจอหนึ่งอยู่ด้านล่างโอ้เพื่อนตายห่ามาละอุ๊ยมีคนแสดงมีคนแสดงว่าสวยเพื่อนโอ้โหถึงจะล้าแต่ว่ายังดีที่ช่วยกันอะไรในมือนักหนาแล้วอุ๊ยเช็ดเคโอ้โหมาด้านหลังไม่ได้ยินเสียงวะโอเค Impact ครับผม Impact Grenade ระเบิดปลาแล้วแบบมันตุ้มเลยปลาระเบิดถ้าจำไม่ผิดครับผมเวอร์โอ้ยโอ้โหสัตว์แม่นจังอะแย่งกันแม่นครับผมแต่ว่ายังดีมันยังช่วยยิงครับผมอุ้ยด้านบนมีคนสวยโอ้ยเคมังกรครับผมย้อนสอนย้อนสาม ย้อนสองย้อนสามอุ้ย มาดิมาดิ ตาย โอเค ไหนมันอยู่ไหนกัน โอเคถือว่าทีมเราเอาเรื่องนะครับผม ด้านบนหรือเปล่าไม่รู้ผมยิงระเบิดไปก่อน โอ้ไม่มีเจอหนึ่ง ไปไหนเพื่อนโอเค ถือว่าผมยืนอยู่จุดที่ดีครับผมจุดนี้ โอ้โหมันมีตัวทีมฝั่งตรงข้ามเล่นตัวเหมือนเราอะ ตายหาหมดครับผม ยิงระเบิดไปผมยืนรอตรงนี้แหละ ที่ทำกินครับผม อย่าหมิ่นเงินน้อยเขาบอก ตาย อย่าหมิ่นเงินน้อยอย่าคอยแต่ระเบิด เดี๋ยวจะบรรเจิดกันไปใหญ่ อย่าหมิ่นเงินน้อยดิน้อง อุ๊ย โอ้โหแปดตัว โอเค ได้มาแปดตัวละ อัพ เอ เค ให้เต็มเลย เฮ้ยอ๋อไอ้เหี้ยอัพไม่เต็ม เมื่อกี้กดไปแล้วนะครับโอเคแต่ว่าทีมเราโหดอยู่
Five reinforcements remaining.
ไม่โหดก็บ้าแล้วผมยิงคนเดียวแปดตัว ไม่โหดก็รั่วแล้วครับไม่โหดก็รั่วแล้วครับ ไม่โหดก็รั่วแล้วครับ ไม่โหดก็รั่วแล้วครับโหไม่โดน สวยเพื่อน สวยเพื่อน ไป ยัดดิครับ ยัดดิคูปอุ้ย
We've destroyed
สวยเพื่อนโอ้โห
Nice work.
เหมือนกูเป็นตัวแท้งเลยครับผมไปกันกระสุนให้มันแล้วโดนแม่งลาด โอ้มาครับผม assist ไปห้าตัวละ คือเหมือนผมไปแทงให้มันอะ โอเคเอาอะไรดีวะ เอาเกราะละกันครับผมจัดไปเพิ่มเกราะนิดนึงแล้วก็เพิ่มกระสุนนิดหน่อย มา เพิ่มเกราะเพิ่มกระสุนในสำรับครับผม จัดไปราวแรกได้มาเก้าตัว ถือว่าทีมเราแบบเอาเรื่องอยู่เอ้ยทีมมันมีตัวที่ไม่ยิงด้วยนะตัวนี้ครับผมยังยิงไม่ได้สักตัว โอเคมีระเบิดอยู่ครับผมระเบิดคูลดาวน์เมื่อไหร่ก็คือบรรเจิดเท่านั้น ต้องให้มันยืนกันทีเดียวสี่ตัวผมว่าน่าจะมัน โอเคเจอหนึ่ง เอาเด ไอสัตว์ระยะไกลเว้ย เอ เค ผมไม่ใช่ขนมหวาน เอาไปครับผมผมเห็นคนอยู่ตรงนั้นหนึ่งคน เอ้ยไม่ตายยิงดิ ยิงเด็กเฮียตาย โอ้ตาย มีอีกหนึ่ง อะไร สวย เก็บหมดครับผม สลดไหมไม่รู้ แต่ได้ข่าวว่าเก็บหมดสลดแน่ โอ้โห ได้มาห้าครับผมเจอหนึ่ง โอเคอาตัวนู้นเล่น snipe ครับผมไม่ใช่ snipe หรือเปล่าวะ เห็นมันเล็งอยู่เมื่อกี้ โอเคผมยืนรอแล้วกัน เสียงคนมา ด้านหน้าผมเลย ไปไหนเพื่อน อุ๊ยโอ้โห ไม่น่าไปเลงเลยเฮีย โหโอเคเอา combat มาแล้วกันครับผม baseball bat ไม่ใช่ combat ไม้เบสบอล โอเคยัดมันดิ ตาย ตาย สวย ห้าวมาจากไหนครับผม คนไทยด้วยกัน มึงมึงไม่ใช่คนไทย มึงไม่ใช่คนไทยสวย แอบใครเล่าเขาอยู่ฝั่งนี้ โอ้ อุ้ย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 โอ้โห ยังจะรู้ เอามันบูมัน สวย อัพไม้เต็มครับผม ไม้เบสบอลของเรา เบสบอลของข้า โดนตีทีไม่เบานะครับไม้ไม้เบสบอลนะ ชื่อว่าเบสบอลครับผมแต่ตีแบบหนักๆเบสหนัก ไอ้สักไอ้สัก สวย ไหน ตัวไหนมันห้าว ผมว่ามันน่าจะอ้อมว่ะ อืมหรือว่าไม่อ้อมว่ะ ไม่รู้แหละ ทำลายเฮ้ยจะตายแล้วนะยิง ตาย สวย ได้มาสิบแปดตัวครับผมสองราวราวละเก้าตัว โอ้ผมแบบคนเสมอต้นเสมอปลาย มาครับผมจะปิดเกมได้หรือเปล่าราวสุดท้ายเอ้า เอ เค ผมยังอัพไม่เต็มเลย โอเค เฮ้ยมีระเบิดสองลูกเลยว่ะตัวนี้สายระเบิดไอสัตว์ ระเบิดอันนี้คือระเบิด Impact นะครับผมก็คือปาแล้วมันระเบิดตุ้มเดียวเลยแต่ว่ามันไม่แรงอันนี้เป็นระเบิดชาร์จนะครับระเบิด grenade ธรรมดา ต้องชาร์จนะครับผมก็คือปาแล้วถ้าเราไม่ชาร์จนะครับมันก็ต้องรอเวลา กว่ามันจะระเบิด รวมกับ ability เรานะครับผมหรือว่าความสามารถเรานะครับมีระเบิดสามลูกเลยนะครับ โอ้โห สายระเบิดที่แท้จริง มา กูมาแล้วไงครับ ยิงไปก่อนครับผมระเบิดหยอดไปนู่นเลย โอ้ไม่มีว่ะ หยอดไปนู่นเลย ตาย โอ้โหไม่ไม่โดนเหรอ หยอดไปนู่นเลย โอ้ไม่โดน หยอดไปนู่นเลย โอเคโอ้โหสามลูกไอ้เหี้ยกว่าจะโดน <laughs> โอเคครับผม เดี๋ยวแค่ใช้เปลืองอยู่และโดนได้แค่โดนตัวเดียวด้วยนะ ไม่ได้โดนเยอะครับผมไอ้ตัวนี้เลอะจัด อุ้ยโอ้โหโดนมาอีกแล้วว่ะ <laughs> ทำไมกูยิงไอ้ตัวนี้ไม่ค่อยได้เลยวะ โอเคแล้วมันอ้อมไปนู่นแล้วไงครับ ด้านบนมีคนเห็นปะ เห็นครับผมอุ้ย เห็นครับผมอย่าวิ่งดิ อย่าวิ่งดิเตง โอ้วิ่งให้มันเลอะเปล่าๆ เจอหนึ่ง อย่าเห็น อย่าเห็น โอ้โหอีกล่ะ ดูดิตัวนี้ผมยิงมันไม่ตายเลย <laughs> มันตัวแก้ทางผมปะเนี่ย คือมันไม่ได้โหดอะไรนะครับ แต่จังหวะมันขาดไปเอ้ยราวนี้เหมือนจะแพ้ครับผมทรง ด้านในมีคนนะครับพองนักหนาไอสัตว์รอบนี้มึงต้องตายสวย โอ้ มึงจะรอดได้สักกี่น้ำ มึงจะรอดได้สักกี่ฝน โอเค สิบแปดฝนสิบแปดหนาว มันร้าวอุ้ยเจอหนึ่ง โอ้โห แม่งเอ้ยเฮ้ยทีมนี้จะแพ้นะเนี่ย เอาดีๆดิเพื่อน โอ้โห ดูดิทีมมันนำเราไปครึ่งต่อครึ่งละ ทีมมันชีวิตเหลือแปดละ อยู่ไหนหมดวะ ไม่รู้อะยิงไปก่อนนะผมระเบิดในนั้นแหละ ตาย ตายโอเค เก็บหมดครับผมรอบนี้ ไม่เหลือที่ ไม่เหลือที่ทางอุ๊ย อุ๊ยอะไรเนี่ย โอ้โหมายืนตรงนี้ เนี่ยหาไม่เจอ <laughs> ผมก็หากันไป โอเคระเบิดมาก่อนครับผม เน้นระเบิดผมบอกเลย มันเจิดแน่ มันเจิดสร้างศิลป์ ไปเพื่อน โอเคโอ้โหทีมเราชีวิตหมดละตายไม่ได้แล้วครับทีนี้ โอ้โห สวยเกิน สวยเกินเซินกวย สวย เจอหนึ่ง สอง โอเค ทำไร ทำไรเพื่อนกรูไอ้สัตว์ กรูกันมา ชาร์จครับผมระเบิดอุ้ย เฮีย แม่งติด เวอร์เฮีย มาเลย จะเอากูยัดมาเลย จะเอากูยัดมาโอ้โหมันเอาจริงว่ะ สัตว์ได้เลยเดี๋ยวกูปิดเกมไม่สัตว์โอ้ปิดเกมไม่ได้ว่ะเด็กพวกนี้มันดื้อครับผม ทีมเราก็เริ่มเฮี้ยขึ้นเรื่อยๆแล้วไง โอเคอัพระเบิดมาก่อนนะผม ต้องอัพให้เต็มถึงจะแรงครับผม damage ร้อยห้าสิบเลยนะระเบิด ถ้าอัพเต็มนะครับระเบิดเนี้ย grenade ครับผมมาแต่เสียเสียดายที่แม่งต้องชาร์จอะดิ ถ้ามันไม่ต้องชาร์จนะครับเฟี้ยวกว่านี้ แต่อย่างว่านะระเบิดแต่ละระเบิดก็ความสามารถมันแตกต่างกันไป ระเบิดนี้ก็เป็นหนึ่งในระเบิดที่แรงที่สุดแล้วมันจะมีระเบิด Semtex อีกลูกหนึ่งนะครับที่แรง ระเบิดติดแปะ อันนั้นก็โคตรแรงเหมือนกันโอเคผมมาถึงอ้อมไปเลย อย่าไปสนครับผม อย่าไปสนคำควาย อย่าไปสนคำอุ้ย ไม่โดนด้วยไง ทำอะไรเพื่อนเอาไปไหมสักหนึ่งลูก เอาไปไหมเอาไปไหมมึงแอบใคร เฮีย ระเบิดไปหน่อยอุ๊ยเช็ดเข้โอ้โหหลบไม่ทัน แม่ง อาร์ พี จี พุ่งมาต่อหน้าต่อตาครับผมเมื่อกี้ โหกูว่าแพ้อีกราวนี้ดูดิ ทรงมันจะแพ้อะ โอเค ชาร์จระเบิดรอ
Objective acquired.
ชอระเบิดลาส สัตว์
Enemies have the objective.
อยู่ไหน
Get it back.
หุ้ยเสียงขึ้นด้านบนครับผมแม่งไปแล้ว หวดหวดหวดสวย โหนี่ครับผมอุ้ย เอาเด้ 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 ตาย
We've captured the objective.
เอาเด้ There you go โอริโอโอ้โหยัง ไปไหนมึงไอสัตว์มาทิ้งระเบิดแล้วจะวิ่งหนี ไอสัตว์ไอหมี อุ๊ยโอ้โหตายจนได้ อะไรทีมึงจะแพ้อีกแล้วเนี่ย โอเคตึงอยู่ครับผม ไปผมอ้อมไปนู่นเลย ต้องไปเข้าวงก่อนครับผม เพราะว่าเกมนี้มันชนะกันที่จำนวนชีวิตเว้ย อุ๊ยมีคนด้านใน เช่นนี้ไม่ใช่คนไทย ไม่ใช่คนไทยสัตว์ปาไป
We've lost the
โอ้ไม่ตายด้วย ไม่ตายด้วยโอเคตายมึง
enemies have five reinforcements.
กลับมาตายรังครับผม โอเค ด้านนี้มีคนอุ้ย มีเป็นตัว ตัวอะไร
Control of the objective.
มึงเป็นตัวเหี้ยอะไร มึงแม่งตัวเหี้ยสัตว์หวดหวดเอ้าดูดิ damage ไม่โดน โอ้โห หวดสองทีครับผม damage โดนทีเดียว ที่จริงทีเดียวตายสองทีตายนะครับเบสบอลเนี่ย แรงขนาดไหนคิดเอา
We've lost the objective.
โอ้โหไม่โดนเลยว่ะ แพ้กูว่าเรานี้ ยังโอ้โหโดนอีก โอเค เชี่ยกูว่าแพ้จริงดูดิ มา
Out of reinforcement. Objective.
ทีมเราตายไปหนึ่งตัวครับผมศูนย์สิ้น
They're out of lives.
ศูนย์สิ้นชีวิตไปหนึ่ง เจอหนึ่ง เออเออนั่นแหละเดี๋ยวผมลองดักคนอ้อมให้ น่าจะมีคนอ้อมครับผมอีกห้าวิระเบิดผมมา ระเบิดบอมผมมา ผมมีบอม ตาย เก็บไปหนึ่งครับผม เก็บไปสอง อุ้ย อย่าอย่าอย่ายัด อย่ายัด อย่ายัดยาผม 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 อย่ายัดยาผมดิ ตาย เจอหนึ่ง ผมปิดเกมได้ว่ะ เดี๋ยวรอเลือดผมรี โอเค เห็นปะ ทำไรเพื่อน โอเคครับผมโดนพิษผมไป สามสิบเจ็ดตัวท้วน
You would win, but it was me, Dima.
โอ้โห โหดกว่านี้ผมว่าไม่มีแล้วนะ นี่ครับผม เอ็ม วี พี อันดับหนึ่งไปดิ สามสิบเจ็ดตัวไอ้สัตว์เฉลี่ยตาละเก้าตัวได้นะ โอเคครับผม เจอกันคลิปหน้าไปละ